วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ จัดตั้งเมื่อปี 2522 เพื่อขยายการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาเกษตรให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยจังหวัดกระบี่เป็นผู้ดำเนินการในการจัดหาที่ดินสาธารณประโยชน์ พื้นที่ 1,709 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 6 ถนนเหนือคลองเขาพนม ตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ห่างจากตัวจังหวัดเป็นระยะทาง 25 กิโลเมตร ปัจจุบันวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ สังกัดสถาบันอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยมีเอกลักษณ์เป็นแหล่งบริการวิชาชีพ และอัตลักษณ์ทักษะเด่นเน้นบริการงานสังคม บริหารงานโดย นางประนอม อาจหาญ ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายแดนทวี มานะจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและฝ่ายบริหารทรัพยากร นางวิไลวรรณ แก้วถาวร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา จำนวนบุคลากรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ มีทั้งสิ้น 60 คน ดังนี้ ผู้บริหารจำนวน 3 คน ข้าราชการครูจำนวน 25 คน ข้าราชการพลเรือนจำนวน 2 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 3 คน พนักงานราชการครูจำนวน 4 คน พนักงานราชการบริหารทั่วไปจำนวน 1 คน ครูพิเศษสอนจำนวน 3 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 19 คน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ มี 4 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ กลุ่มผลิตพืช กลุ่มผลิตสัตว์ กลุ่มผลิตผลิตภัณฑ์เกษตร กลุ่มช่างเกษตร กลุ่มธุรกิจเกษตร สาขาวิชาประมง สาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท เปิดสอนระดับ ปวช 1 กลุ่มอาชีพ ได้แก่ กลุ่มอาชีพเกษตรผสมผสาน ซึ่งได้จัดการเรียนการสอนแบบกระเช้าอาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดสอน 6 สาขาวิชาดังนี้ ระบบทวิภาคีจำนวน 4 สาขาวิชาได้แก่ พืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ การจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศ เทคโนโลยีภูมิทัศน์ ระบบปกติจำนวน 1 สาขาวิชาได้แก่ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ระบบพบกลุ่มจำนวน 1 สาขาวิชาได้แก่เกษตรศาสตร์ สวัสดิการ 1. มีทุนการศึกษาต่อเนื่อง 2. มีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา 3. มีค่าอุปกรณ์การเรียนตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ มีหอพักนักศึกษาสามารถรองรับนักศึกษาได้เป็นจำนวนมาก มีโรงอาหารสำหรับรับประทานฟรี 3 มื้อสำหรับโครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิต การให้บริการกับชุมชนและทำความร่วมมือกับภายนอก วิทยาลัยมีหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรการฝึกอบรมอาชีพเกษตรกรรมระยะสั้น เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงโคเนื้อ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การแปรรูปปลาดุก การเกษตรผสมผสาน การสร้างผู้ประกอบการใหม่ แปรรูปผลิตภัณฑ์ปาล์มน้ำมัน โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาเกษตรกรให้เป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์ และหลักสูตรอื่นๆ ตามความเหมาะสมและความต้องการของชุมชน หลักสูตรเรียนร่วมระหว่างอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษา ผู้เรียนจะเรียนร่วมกันไปทั้งมัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษา เมื่อจบหลักสูตร 3 ปี ผู้เรียนจะได้รับวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย และประกาศนียบัตรวิชาชีพพร้อมกัน ปัจจุบัน วิทยาลัยได้จัดการศึกษาร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ดำเนินการจัดให้มีศูนย์ให้ความรู้แก่นักเรียน นักศึกษา บุคลากร หน่วยงานต่างๆ และชุมชนดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้การผลิตเห็ด ศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ศูนย์การเรียนรู้การผลิตไบโอดีเซล ศูนย์การเรียนรู้สมาร์ทฟาร์ม ศูนย์การเรียนรู้การสร้างผู้ประกอบการใหม่ แปรรูปผลิตภัณฑ์ปาล์มน้ำมัน จากที่กล่าวมาข้างต้น เป็นการยืนยันได้ว่า คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษาทุกคนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ ต่างมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยน้อมนำและประยุกต์ใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนทางด้านการเกษตรและเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน และปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า งานเด่น เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทาง Facebook งานประชาสัมพันธ์ วสท.กระบี่ TikTok เกษตรกระบี่ และ YouTube วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่